สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อง
แกงส้ม
Nene Story จะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดพังงาค่ะ
คือเขาตะปูนี่นี่ของธรรมชาตินะคะแล้วก็ความมหัศจรรย์
เรามาดูกันนะคะว่า สองวันหนึ่งคืนที่พังงา เราจะมีที่กินที่เที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
อันนี้หอย
แถมทริปนี้นะคะ เรายังมีคนพื้นที่พาเราไปกินไปเที่ยว รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ เพื่อนๆติดตามชมกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดพังงากันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพังงา หนึ่งคืนสองวันของเราจะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง
ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดทรายดำใช่ไหมคะ อยู่ที่หาดนางรอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทรายมันจะดำแบบที่เราเห็นในรูปกันหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ตรงไหนทรายมันจะดำตรง ทรายดำตรงไหน เพื่อนๆนะคะ จะเห็นว่ามันจะไม่เป็นทรายแบบดำเป็นผืนเดียวกันทั้งผืนนะคะ เมื่อกี้สอบถามคนแถวนี้แล้วนะคะ มันจะดำแบบทั้งผืนในช่วงแบบมรสุมอะค่ะ แต่วันนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมีดำเป็นบางส่วนแบบที่เห็นเลยนะคะ เขาจะดำ ก็จะดำแบบทรายจะดำแบบเป็นแบบ อ๋อ แต่ว่าด้านล่าง ด้านล่างมันก็จะเป็นทรายธรรมดา เหมือนมีสีดำ ดำละเอียดมากเลยค่ะ แต่ข้างล่างก็จะเป็นทรายสีธรรมดา เหมือนมันมีน้ำพัดมา ถ้าดำทั้งผืนนะจะสวย ถึงเราจะเห็นทรายดำเป็นหย่อมๆนะคะ แต่เราก็ได้เห็นความงดงามของธรรมชาตินะคะ แล้วก็ความมหัศจรรย์ของที่นี่นะคะ ทรายพวกนี้นะคะ น่าจะมาจากการที่น้ำทะเลพัดขึ้นมานะคะ เพราะว่าข้างข้างใต้เขายังเป็นสีแบบนี้อยู่เลยอะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ เราไปดูกันว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน ไปกันเลยค่ะ ทรายนุ่มมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆแวะมาเที่ยวพังงา อย่าลืมมาที่นี่นะคะ หาด ทรายทอง
นางทอง
หาดนางทอง
ที่ที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปล่องแพค่ะ ไปล่องแพที่น้ำตกวังเคียงคู่กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะมาล่องแพไม้ไผ่นะคะ ที่น้ำตกวังเคียงคู่ค่ะโกมลคอร์เนอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทานมื้อเที่ยงที่นี่ด้วยนะคะ เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ เราดูข้อมูลมาจากรีวิว เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง ที่นี่มีอาหารพื้นบ้านด้วยนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านปักใต้ อันนี้เราก็จะสั่งมาลองกินกัน เป็นเมนูที่เราอยากกินหมดเลย แล้วก็วันนี้มีเพื่อนมาด้วย
เพื่อนเป็นคนจังหวัดพังงาเลยนะคะ เขาจะเป็นคนพาเราเที่ยวทริปนี้ด้วยค่ะ
มีปลากระบอกทอดขมิ้นนะคะ อันนี้ไก่บ้านต้มขมิ้น น้ำชุบหยำนะคะ เหมือนเป็นน้ำชุบกุ้งสดอ่ะ เป็น อันนี้ปลาหมึกดำนะคะ ต้ม แล้วก็แกงพริกไก่บ้าน อันนี้ชอบกิน แล้วก็มีผัดซีอิ๊วเส้นเหลืองที่จะมีเฉพาะที่ใต้ แกงส้มปลามง แล้วก็ดิบ ลองดูนะคะ
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเราจะไปล่องแพกันนะคะ
สนุกไหมอ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปล่องแพกันนะคะ เร็ว มา แม่จุ๊บขึ้นได้ไหม โอ้ย คิวสนุก
ไปจากต้นน้ำมาถึงตรงนี้เลย
ถึงต้นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่องแพกัน เมื่อกี้ที่เรานั่งรถคันนี้มา ไปได้ค่ะ
เดี๋ยวก็เปียก โอเค
ไปแล้วนะคิว ตอนนี้เราอยู่บนแพแล้วนะคะ น้ำเย็นมากเลย แต่ดีมากเลย เงียบมากๆเลย น้ำก็ไม่ลึกมากนะ ใช่ไหม เป็นแพไม้ไผ่เนาะ เราล่องแพที่นี่เขาให้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล เอ้ยสองร้อยกิโล น้ำหนักไม่เกินสองร้อยกิโลนะคะ ก็ได้ประมาณสองคนหรือถ้าใครมีลูกหรือเด็กเล็กๆเงี้ยก็ได้อยู่นะคะ จะให้ถ่ายรูปให้หน่อย
หนึ่งสองสาม
แล้ว โอ้โหใส่ชุดว่ายน้ำมานะคะทุกคนเพราะเราจะเปียก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเปียกกัน
สำหรับคลิปนี้นะคะ มีภาพบรรยากาศการล่องแพแบบจุใจมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วย ไปชมกันเลยค่ะ
สนุกดี ชอบ
สำหรับแพที่นี่นะคะ สามารถล่องได้ไม่เกินแพละสองคนนะคะ รวมกับคนพายแล้วก็จะต้องไม่เกิน สองร้อย กิโลค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ที่นี่นะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ คนที่จะมาล่องแพให้หาชุดที่สามารถเปียกได้นะคะ หรือใส่ชุดว่ายน้ำมาเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า น้ำมันจะเข้ามาในแพตลอดเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีจุดให้เราแวะเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากพักผ่อนฟังเสียงน้ำไหล ฟังเสียงน้ำกระทบกับแพไม้ไผ่แบบนี้
โอ้
แนะนำเลยค่ะ สดชื่นมากๆเลย
เปียกหมดเลย อากาศดีอ่ะ เย็นจังเลย อ้า ระวังนะคะ ธรรมชาติบำบัดสุดๆอ้อ ชอบเสียงน้ำ ชอบเสียงเอียนอาร์ตของไม้ไผ่ และเสียงน้ำ มันฟินมากเลยนะคะทุกคน น้ำกระทบไม้ไผ่ ดีใจนะที่ตัดสินใจมา
ได้ไหม อ่าช่วยกัน ดันซ้ายดันซ้ายไว้อ่า
ตอนนี้เราก็ล่องแพเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันอีกที่ไหนอ้อเดี๋ยวเราพาไปดูที่พักของเราคืนนี้กันก่อนดีกว่า ไปค่ะ